สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา ทรงห่วงใยเกษตรกรในอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรที่ประสบอุทกภัยช่วงปลายเดือนกันยายน 2565 จากอิทธิพลของพายุโนรูที่พัดเข้าประเทศไทยทำให้เกิดน้ำท่วมนาข้าวเสียหายในฤดูการปลูกข้าวปีที่ผ่านมาจึงได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 เพื่อช่วยเหลือให้มีเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี ฟื้นฟูให้ก้าวเดินต่อไปในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง โดยวันนี้ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 28 อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร นายอภิชาติจงสกุล รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เชิญเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน ผลิตโดยกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ มูลนิธิชัยพัฒนา จำนวน 41.655 ตัน ไปมอบแก่เกษตรกรในตำบลย่อจำนวน 386 คน ที่ได้รับความเดือดร้อนน้ำท่วมนาข้าวเสียหาย รวม 2,777 ไร่ พร้อมกับมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน อีก 7.005 ตัน แก่เกษตรกรตำบลสงเปือยจำนวน 54 คน ที่ประสบอุทกภัยจากพายุโนรูในปีที่ผ่านมาเช่นกันทำให้เกิดน้ำท่วมเป็นวงกว้างหนัก และนาข้าวได้รับความเสียหายเป็นพื้นที่ 467 ไร่ ทั้งนี้ด้วยมีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนา ผลิตพันธุ์ข้าวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อสำรองเป็นพันธุ์ข้าวพระราชทาน แก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ โดยจัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสุรินทร์และให้ชุมชนเข้าร่วมโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน ปัจจุบันมีสมาชิกในจังหวัดสุรินทร์ 11 กลุ่ม จังหวัดบุรีรัมย์ 1 กลุ่ม และจังหวัดศรีสะเกษ 1 ราย รวมทั้งมีกรรมการควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวทำการตรวจแปลงนาและตรวจสอบพันธุ์ข้าวให้มีคุณภาพที่ดี ซึ่งการได้รับพระราชทานพันธุ์ข้าวในครั้งนี้ ยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เกษตรกรอย่างหาที่สุดมิได้